ถามหาฝายน้ำล้นล่ะ
แต่
ไม่ถามหาเขื่อนละเขื่อนรู้อยู่แล้ว
มา
ไม่ถามหาแก้มลิงละแก้มลิงรู้อยู่แล้ว
อืม
ถามหาฝายน้ำล้น ฝายน้ำล้นของแปลงปลูกผักที่ทำด้วยโฟมนี้คืออันไหน มาดูกัน
อืมเออ
ฝายน้ำล้นเราไหม
อืม
มัน
อ่า ไปนะ
ใส่น้ำล้นตัวตัวโต
อ่ะโฟมแบบนี้บางคนบอกว่าอุ้ยพี่ผมไม่ต้องซื้อเลย ผมอยู่ใกล้ตลาดไทย อยู่ใกล้แมคโครโลตัสเขาทิ้งกันเยอะแยะ
อืม อืม
แม้สังเกตว่าพี่โบยังเอาไม้เสียบลูกชิ้นมาเสียบเสียบๆต่อๆกัน
อืม
ให้มันเป็นโครงหัวใจหลักสำคัญมันอยู่ที่ผ้าใบผ้าใบตัวนี้จะต้องคุมน้ำให้ได้
ไม่ร่วง
นะ ใช่ อันนี้หนูก็นึกถึงไอ้นี่เลยลอยกระทงไหม
จ้ะ
เจาะรูเอานะได้แล้ว อันนี้สังเกตเห็นไหมยังเป็นร่องน้ำที่ใส่วัสดุอุปกรณ์อะไรมา ก็ได้ทั้งนั้น
อืม
บางคนเข้ามาพาไอ้แก้วพาเดินโดยรอบแล้ว บอกผมจะลองไปจับทำอย่างนู้นอะแบบราง
อ่า
ผมว่าผมจะลงทุนสักสองพัน จากสองพันผมเหลือสองร้อยเลยนะวิธีการปลูกผักเอาหินใส่
ตัวนี้ไปเดินเก็บแถวตลาดไทยใช่ไหม
ใช่ไหมต้องถามพี่โบพี่โบไปขโมยมาจากไหน
อ่าเอาหินใส่หินกรวดเล็กๆอันนี้ใช้โช้คอัพระบบ
เชิญครับ
ใช่
เอ่อระบบ
ประตูไฮดรอลิก
ไฮดรอลิก
ประตูไฮดรอลิกเรานำเข้าจากอิตาลี ของแท้ต้องมีตะไคร่น้ำจำเป็นจะต้องไปซื้อโช้คราคาเป็นพันไหม
อ่าใช่ไม่ต้องอ่า
อันนี้ใช้อุปกรณ์กี่ตัว
ใช้ลอก
มีลูกลอกหนึ่งตัว
ใช้ลอก ขวดน้ำ
อืม
แล้วก็เชือก
เชือกเห็นไหม
เกี่ยว
แล้วก็ดึงขึ้นดึงลง
อ่า บางคนบอกโอ้ยพี่ผมรู้แล้วประตูห้องลูกจะใช้ยังไงดี เปิดแล้วไม่ชอบปิด บางคนบอกโอ้ยประตูเล้าไก่ ไม่ต้องปิดให้เขาอ่ะเดี๋ยวเด็กเขาออกไปหนูพาเข้าไปโรงเห็ดค่ะลงเห็ดลงมายัง
อ่า ยัง
อ่ะยังงั้นเราไปเลย
รอบหนึ่งนี่ใช้เราเดินประมาณเท่าไหร่
สองชั่วโมง
เลย สองชั่วโมง
ถ้ายางถ้ายางแบบว่า
ละเอียดเนาะ
ใช่
ก็อย่าง
อันนี้มีตกลงอันนี้มีแดดอยู่ไหมเนี่ย
มันทำงานบ้าง มันต้องช่วยมัน มันหมดแรง
ใช่อันนี้มอเตอร์เขาโอ้แบต
อายุมากแล้ว
ใช่ อายุมากแล้ว มาดูตรงนี้ ปั๊มน้ำที่หนูช่วยมันเมื่อกี้เห็นไหมปั๊มน้ำตรงนั้นพี่โบจะทำตรงนี้เป็นสามระบบสามระบบของพี่โบมีอะไรบ้าง ระบบแรกหนึ่งแผงโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำตัวเมื่อกี้นี้ พี่โบจะเอาน้ำขึ้นเขื่อนก่อน
โอ่ง
เห็นเขื่อนหนูไหม
ครับ
เอาน้ำขึ้นเขื่อนก่อนเขื่อนคือการเก็บน้ำในที่
สูง
สูง นี่คือเขื่อนของพี่เขานะสูงกว่าตรงที่เรายืนไหม
สูง
สูง
น้ำจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำได้ไหม
ใช่
อ่า
อ่า เพราะฉะนั้นสามตุ่มนี้คือเขื่อนของพี่เขา เก็บน้ำสามตุ่มน้ำเต็มแล้ว เก็บไว้ใช้เวลาที่ไม่มีน้ำระบบแรกติด
เออแล้วทำไมมันไม่ตั้งเป็นอันนั้น
ระบบที่สองจะเป็นท่อ PE ดำ
มันใส่ร้านได้
ล้อมรอบพื้นที่เลย
อืม
เปิดสปริงเกิลเปิดน้ำหยดรดน้ำต้นไม้ไปสองสามชั่วโมง
อ่า
ดินชุ่มฉ่ำพอละติดสองระบบนี้ เปิดระบบที่สามเป็นม่านน้ำตก ม่านน้ำตกตัวนี้ก็จะไหลทั้งวันจนกว่าพระอาทิตย์จะกลับบ้าน
อืม
แต่อันนี้ไม่ไหลเพราะว่าอะไร
แดดไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
อันนี้ใช้ระบบหนึ่งก็คือโซล่าหนึ่งหนึ่งแผง
ใช่แค่โซล่าหนึ่งแผงกับปั๊มหนึ่งตัวตรงนี้เราทำเป็นสามระบบได้เลย
ปั๊มหนึ่งตัว โอเค
นะระบบแรกเอาน้ำขึ้นตุ่มไปก่อนพอตุ่มเสร็จจะมีวาล์วปิด
อ๋อ
ระบบที่สองท่อ PE ล้อมรอบ
ก็ตัวหนึ่งทำงานตัวหนึ่งไม่ทำงานหมุนเวียนกัน
รดน้ำต้นไม้ ใช่ หมุนเวียนกัน มันจะมีวาล์วปิดไงถ้าปิดสองตัวนู้นระบบที่สามก็จะเปิด
โอเค
ใช่
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดสองตัวนู้นระบบนี้ก็ยังไม่เปิดเพราะว่าน้ำมันดันมาไม่ไม่แรงพอใช่
อืมไม่ถึง
อืม
อะอันนี้เราเข้าโรงเห็ดค่ะ
เชิญสวยมากเลยนะแต่ยังไม่เห็นเห็ดนะตรงเนี้ย
โรงเรือนพวกนี้ได้มาจาก เราใช้อะไรเป็นโรงเรือนอาจารย์อาจารย์ช่วยดู
แผ่นแผ่นแผ่น
เนี่ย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 พวกเนี้ย
พวกนี้พวก
ก็พวกร้านขายของเก่า
หน้าต่างเก่าประตูเก่า
หน้าต่าง
หน้าต่างเก่าประตูเก่ามาได้ไง สืบเนื่องมาจากเจ๊เจ๊เป็นคนชอบสะสม ชอบสะสมพวกประตูเก่าพวกหน้าต่างเก่านะ
อืม
พอวันหนึ่งได้เอาออกมาใช้งาน เป็นกัสเฮาส์วินเทจนะ
คุ้มเลย ใช่
ดีใจ
วินเทจวินเทจ
ขยะของอีกคนเป็นสมบัติของอีกคน
ใช่
นะขยะของอีกคนเป็นสมบัติของอีกคนแต่ไอ้ที่
อืมขยะของอีกคนเป็นสมบัติของอีกคน
ที่ไอ้แก้วไอ้แก้วไม่ชอบมากที่สุดเป็นหน้าต่างแบบไหนรู้ไหม
เอ่อบานเกล็ด
เพราะว่าอะไรแม่ให้ทำความสะอาดตอนเด็กๆอะ ได้เลือดตลอดเลย ถ้าไม่ได้เลือดก็หล่นแตก
ใช่
มันคม
ใช่
โดนด่าอีก
มันมันแผ่นมันทำงานยากทำความสะอาดยากยากข้างบน
ใช่ อ่าเข้าโรงเห็ด
แผ่นนี่มันเป็นแผ่นกระจกใสหรือแผ่นพลาสติก
ข้างบนใช่ไหมคะ
ครับ
ข้างบนมองเผินๆ
น่าจะเป็น
เป็นอะไร ลองมองดูสิ
เป็นดูเหมือนเป็นพลาสติกใส
เป็นพลาสติก เป็นผ้าใบคลุมโรงเรือน
ผ้าใบนะ
ใช่ค่ะ
แต่ดูแล้วมันเรียบเลยนะ
เหรอ
ผ้าใบคลุมโรงเรือน
มันต้องดึงให้มันตึงนะ
อู้มันตึงได้ขนาดนี้เชียวเหรอ
มันตึงได้ขนาดนี้เพราะมันมีเขาเรียกอะไรระบบไวล็อกเหรอ ที่มันเป็นตัว
ขัน
ตัวเหมือนลูกหนอนอะเหมือนเป็นหนอนอะ
อืมอืม
เส้นยาวๆเดี๋ยวหนูไปข้างนอกเดี๋ยวหนูชี้
อ่า
เห็นด้านข้างเหรอ
เอาให้ดู อ่าเข้ามาลงเห็ด
โอ้เย็นเลยอันนี้เป็นนวัตกรรมเหมือนกันนะ
โรงเห็ดของพี่โบ
อันนี้ก็ พัดลมก็ต้องหมุนตลอดแต่ไม่งั้นมันจะร้อน
อะ นะโรงเห็ดของพี่โบพี่โบไปศึกษาดูงานฟาร์มเห็ดที่อื่น ฟาร์มเห็ดที่อื่นมันมืดทึบอับชื้น แกไม่ชอบแกชอบโล่งๆโปร่งๆสบายๆเข้ามาแล้วไม่รู้สึกว่าอึดอัดนะไปฟาร์มเห็ดที่อื่นเห็ดวางกับพื้น
อืมโอ้ใช่เลย อืม
การที่เห็ดวางกับพื้นมันจะชอบมีแมงกะชอนแมงสาบกิ้งกือตะขาบแกมองว่ามันสกปรก
ไม่ค่อย
แกไม่ชอบนะไปฟาร์มเห็ดที่อื่นเห็ดวางกับพื้นติดผนังก้อนข้างบนโดนน้ำก้อนข้างล่างไม่ค่อยโดน หรือถ้ามีก้อนใดก้อนหนึ่งเสียต้องรื้อทั้งแถวเลย
อืม
เพื่อเอาก้อนที่เสียออก แกเลยมาดีไซน์ใหม่ เป็นทรง A พอทรง A ปุ๊บจับแขวน พอจับแขวนปุ๊บข้างล่างไม่มีแมงกะชอนแมงสาบกิ้งกือแล้วดูสะอาดสะอ้านโล่งการทำเป็นทรง
อืม
A ก้อนข้างบนโดนน้ำก้อนข้างล่างก็โดนด้วย
ไหลตาม
แล้วถ้ามีก้อนใดก้อนหนึ่งเสียสามารถขยับเอาออกได้ทุกชั้น เพราะว่าอะไรพี่โบ
อืม
พี่โบแบ่งสามก้อนต่อชั้น น้ำหนักกดทับก็ไม่เยอะ
อืมอ๋อ
นะ ถ้ามีทะลึ่งออกด้านหลังล่ะลองง้างเก็บได้ไหม
ใส่เปได้เลย
ง้างเก็บได้ ง้างทำความสะอาดกวาดจากหญ้าใยแมงมุม
เอ๊ะทั่วไปเขาวางแบบล็อกตายใช่ไหม
วางพื้นแล้วก็ล็อกตายเป็นเป็น
ล็อกตายเลยอ๋อ
นะ
เป็น
นี่ก็ใช้ระบบแขวนเอา
เป็นไม้เป็นอะไรไป
อ่า
โอ้โห
เอาง่ายๆนะคราวนี้มาดู
นี่นี่เป็นนวัตกรรมเลย
นวัตกรรม
ระบบ e-web e-web ของพี่โบไม่ใช้แบบรังผึ้งที่ราคาเป็นหมื่นไม่เอาไม่มีตังค์ แกใช้หนึ่งแผงโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำหนึ่งตัว แล้วใช้เป็นม่านสแลนไหมลองมองไป ม่านสแลนของพี่โบหนึ่งแผงโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำหนึ่งตัวพี่โบจะเอาน้ำขึ้นบนข้างบนท่อ PE ดำเจาะรู
ปล่อย
เจาะรูให้มันลงมา พอลงพอมันลงมาปุ๊บมันผ่านสแลน ลมพัดมาจากด้านนอกเขาก็จะเอา
เย็น
ความเย็นเข้ามา
ความเย็นเข้ามาด้านใน
ค่ะ
อ่านะ
อ๋อ แล้วแล้วนี่มันมันก็กันเชื้อโรคได้ด้วยเหรอเพราะคนทั่วไปเขาบังเขาเพื่อเพื่อที่จะกลัวเชื้อโรคเข้าหาเห็ด
ที่นี่เป็นห้องทดลอง
ห้องทดลอง
ใช่ ห้องทดลองได้แค่ไหนแค่นั้นคืออยากรู้ว่า
ครับ อืม
เอาทำแบบเนี้ย แค่เนี้ยเห็ดออกไหม ถ้าเห็ดออกจบกัน
ซึ่งคนจะไม่ค่อยคำนึงถึงเรื่องอากาศถ่ายเทเลยนะ
ใช่เรามีอีกพัดลมตัวหนึ่ง
นี่เขาคำนึงอ่าตัวดึง
ลงเห็ดเราจะใช้สองตัวหนึ่งตัว
ตัวดึงเข้าดึงออก
ดึงเข้าอีกตัวดึงออก
อืม
จะดูดอากาศจากในนี้ออกไปถ้าไม่มีพัดลมตัวนู้นล่ะ
การไหลเวียนดีมาก
ในนี้มันจะอวนไปด้วยสปอร์เห็ด
ได้แหละ
คนอยู่ในนี้จะหายใจสปอร์เห็ดเข้าไป อันนี้เราก็เลยมีพัดลมดูดออก ด้านบนเห็นไหมจะมีหัวสปริงเกิลรดน้ำต้นไม้พ่นความชื้นให้เขาตั้งเวลาไปสามนาทีอยู่สิบสามนาทีหรือจะถี่จะห่างก็แล้วแต่
อืม
แล้วแต่ตอนเราตั้ง
แล้วความมืดความสว่างทางนี้กำลังเช็คดูใช่ไหมครับว่ามืดสว่างแค่ไหน
ที่นี่เอาแค่นี้
เอาแค่นี้
ใช่
ครึ่งหนึ่งของคนทั่วไป
เพราะว่าถ้าถ้ามืดกว่านี้แกจะรู้สึกว่ามันอึดอัด มันทึบมันไม่โล่งๆ
ใช้เจ้าของ
นะ
โปร่งๆ
เป็น
นะด้านหนึ่งสว่างด้านหนึ่งมืดนะเออ
เป็นเซนเซอร์ อยู่ที่ว่าเราจะแบบไหนเหมาะกับเรา
เอ๊ะทำไมโรงเห็ดทั่วไปมันมืดนะ
ถ้าเราจะต้องไปทำแบบ
ฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ เขาคุมด้วยผ้าสแลนก็มืดอยู่แล้วมันต้องติดไฟ
เขาปิดอ่าปิดนะปิด เขาไม่ลงรายละเอียดขนาดนี้
ต้องติดไฟ
ถ้าเขาต้องการทำโรงเห็ดแบบที่ต้องการผลผลิตจริง
โอ้โหมาละแรงละแสงมา
ๆอ่ะ นะเขาอาจจะ
คิดแต่เรื่องนั้นด้านเดียว
ไปใช่อาจจะต้องไปควบคุมอุณหภูมิควบคุมแสง
อ่า
อันนี้ก็ควบคุมโดย
พอพอพอแดดมาปั๊บ
โดยพระเจ้า
ความแรงก็มาเลย
ได้แล้ว
เทพแห่งสุริยันจันทราทำงานเลย
ทำงานเอง มันร้อนมันก็ทำงานพัดลมก็เป่าเย็นพอไม่ร้อนพัดลมก็หยุดทำงานเฮ้ยมันขยันมันฉลาดจังเลย
เสียงจะดังขึ้นเลย โอ้โห
นี่แสงนี่ก็เป็นเซ็นเซอร์เหรอ
เซนเซอร์ค่ะ
อืม
เวลาคนเข้ามาสาวๆเข้ามาถ่ายรูปไง พอโดนเซนเซอร์ปุ๊บไฟจะติดน้ำจะพ่น
อืมอืม
ให้ถ่ายรูปสวยๆ เมื่อกี้ตอนเราเข้าพัดลมตัวนี้ยังไม่หมุนเลย
อ่าตอนนี้แดดมาแล้วครับ
ตอนนี้แดดมาแล้ว ระหว่างยืนรอขอ
ขอเย็นหน่อยนะ
ขอยืนหน่อยระหว่างยืนรอ อ่าไปกันต่อ
เวลาดูลานกว้างๆนึกว่าเขาไปเอาสับปะรดหลากสีแถวโคราชมา
อันไหนอะ
เห็นเขาทำเรือนโรงเงี้ยขายอยู่แถววังน้ำเขียวอะนะ
เนี่ย
สับปะรดที่ที่ไม่ได้เน้นกินอ่ะ เน้นสีของ
อ๋อสับปะรดสี
หัวสับปะรดอ่ะ
อ่ะมาดูตรงนี้ ตรงนี้เป็นกังหันลม มาดูกังหันลมว่าใจกลางของกังหันเราทำมาจาก
นี่คือคำว่าสี่และเป็นประเทศมงคล
กังหันลมเห็นไหมคะ ใจกลางของกังหันเราทำมาจากอะไร
อืม
เอารถ เอารถยนต์
ล้อแม็กล้อแม็ก
มาได้ยังไง สืบเนื่องมาจากลูกน้อง ลูกน้องขโมยเอาไฮลักซ์ฮีโร่ไปกินเหล้าแล้วตกเขาที่เขายายเที่ยง พี่โบโมโหมากตัวสั่นเลย ตอนซื้อเจ็ดหมื่นตอนซ่อมแสนสองคิดว่าพี่โบจะซ่อมไหมไม่ซ่อม แกเลยยกทั้งเพลาเลยมาทำเป็นกังหันลมนะเรามาดูว่าเมื่อก่อนต้นสนเรายังไม่โตพอต้นสนยังไม่โตปุ๊บเนี่ยเขาหมุนด้วยพลังลมไงแต่ตอนนี้เราเบรกสนไม่หมุนละ ลมไม่เข้าพอลมไม่เข้าพี่โบไม่ได้ เสียชาติเกิดในการเป็นกังหันลมมึงต้องหมุน
อืม
แกก็เลยมาต่อแผงโซลาร์เซลล์ให้เขาหนึ่งแผง แผงเราอยู่ตรงไหนรู้ไหมคะ
เป็นกังหันไม่หมุนได้ไง เสียชาติเกิด
แผงเราอยู่นี่ ใกล้ๆนะได้มาจากแผงแผ่นที่ร้าวด้วย อันนี้ต่อตอนเที่ยงตอนนี้แดดดีเห็นไหมหมุนกระจายเลย
อ่า
พอหมุนกระจายพี่โบด่าอีกไม่ได้ มึงจะมาหมุนทิ้งหมุนขว้างไม่ได้มึงต้องทำประโยชน์ด้วย แกก็เลยมาต่อปั๊มน้ำดึงน้ำจากบ่อบัวเนี่ยขึ้นมาเลี้ยงนิเวศโซนนี้
เนี่ยเป็นระบบ
ดึงน้ำจากบ่อบัว
ปั่นเฟืองหมุนปั่นน้ำปั่นลมได้
อ่ะ
ดูทิวสน ทุกอย่างเชื่อมโยงสัมพันธ์กันหมด
เดี๋ยวไปดมใบไม้ของเรากัน
มีใบมันจะ
ขอบคุณครับ
อืม
อันนี้เป็นเครื่องเทศที่อยู่ในอะไรลองลองนึกซิลองพอจะได้กินไหม
เหมือนพิซซ่านะ
ขอบคุณค่ะ
เออพวก
อือฮึ
เป็นอะไร มีใครนึกออกมั่ง
เนี่ยพวกผู้ชำนาญการกิน
อืม มีเผ็ดด้วย
อันนี้เป็นต้นเป็นๆของ
ก็อยู่ในพิซซ่านั่นแหละ
อะไรอะพิซซ่า มันคือต้นอะไร
จะเลือกชื่อเป็นไหมเนี่ย
ออริกาโน
อาริกาโนเอ
อะไรกันเนาะ
นี่คือต้นเป็นๆของออริกาโน
อ อาริกาโน
อ่าเลี้ยวขวาเลยค่ะเลาะไปทางต้นใบเล็กๆ ยิบๆ ตรงนั้นเลย
หอม หอมหอมชื่นใจ
ใช่ อันนี้
ดูท่อวางนะ
อืมดมมาเนี่ยนะ
อ่ะ นี่หนูเด็ดเผื่อแล้ว
aromatherapy อะไรเนี่ย ดมปั๊บหายป่วยเลย
ไอ้นี่เวลาเราไปแช่น้ำร้อนเราเอาพวกนี้วางลงไปก็
อ่า
ได้เลยได้เลย
ก็เย็นเลยนะ
ท่านปลูกเลยปลูกที่บ้านได้เลย
ฮะ
ที่นี่มีเมล็ดพันธุ์ให้ไหมหรือว่าขายไหม
ปลูกยากไหมคะ
เอ่อเจ๊จะเพาะขายเป็นกระถาง แต่ล็อตนี้ยังไม่ได้แยกลงกระถาง
อ๋อเป็น เป็นต้นกล้าไปนะ
อันนี้ไม่ต้องบอกใช่ไหม
อันนี้ใครรู้จักบ้าง
อันนี้อันนี้นึกถึงนึกถึง
มิ้นท์
นึกถึงอันนี้นะอะไรนะ
สาระแหน่
คืออะไร
แล้วแล้วอันที่เมื่อกี้ชื่ออะไรคะ
อันเล็กนี่เหรอ
ค่ะ
อันเล็กนั่นคือใบไทม์
อ๋อ
สาม
ชาจะเดียใบชา
อือหือ
หืม
กลิ่นแรงดี
สายพันธุ์เดียวกันนะ
อันนี้ล่ะเด็ดใบ
อันนี้โหระพา
แล้วดม
ใช่ป่ะเนี่ย
กลิ่นเหมือนกลิ่นเหมือนโหระพาใช่ไหม
เออไม่ใช่นะเนี่ยคล้ายๆโหระพาแต่ไม่ใช่
โหนี่แบบโอ้โหนี่
เออนี่เป็นของฝรั่งนะเนี่ยพืชพืชมาจาก
หอมหอมกว่าโหระพาอีกมิ้นท์มิ้นท์ผสม
อิตาลีหมด
มันมิ้นท์มันมิ้นท์อะแต่มันอะไรมิ้นท์
โหระพา
อืม
มิ้นท์ผสมโหระพา มิ้นท์ชิคเคล็ดมิ้นท์ชิคเคล็ด
อืม
อ่ะ
ลองดูครับ
อันนั้นรู้แล้วใช่ไหม
อืม
ต้นเนี้ย ต้นที่กำลังถ่ายอยู่
โอ้โหอัตลักษณ์เขาแรงมากเลยนะ
ลูบใบขึ้นแล้วดม
อืม ใช่แล้วปลูกพวกนี้นะผมว่าดีมากเลย
ลูบขึ้น อ่า แล้วดม อันนี้จะหมักในเนื้อสเต็กหมูสเต็ก
แต่พวกนี้ไม่เห็นมีคำขายเลยอ่ะ หรือเราไม่รู้นะ
อันนั้นชื่อโรสแมรี่
อ๋อ
ไม่ไม่ค่อยเห็น แต่ว่าน่าจะทำได้ดี
อืม
กันยุงนะ
นะผมว่าน่าจะเป็นที่นิยม อาจจะไม่พอใช้
อู้กลิ่นดี กันยุงได้ด้วยแน่เลยเนี่ย
เด็ดใบแล้วดม
โอ้โอ้อีป้า ป้าชน ลองให้ดม
อืมคุ้มเลยนะ
อ่าอะ
ขอบคุณค่ะหอมชื่นใจ
ต้นอะไรครับ
อันนี้ชื่อ
หอมเหมือนหมากฝรั่งเลย
Black Mint
แบบนี้อ๋อ
ใช่
เราทำร่องน้ำเราไม่กลัวยุงเลยเนาะ
หมดเลยนะ
น้ำนี้ปกติมันเป็นน้ำไหลไง น้ำหมุนเวียนเดินทาง
อืม
ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นพาสลีย์พาสลีย์ใช่ที่เราประดับในจานอาหาร
พาสลีย์
เจ้าแหนพวกนี้เราไปทำประโยชน์ไหมครับเนี่ย
จริงๆ มันเอาไปทำประโยชน์ได้ แต่ตอนนี้ด้วยความที่แรงงานเรามีอยู่แค่น้อยนิด
นะ อืม อืม
เราก็เลยปล่อยมันไปก่อน อันนี้ มาเห็นมาเห็นเสาต้นนี้ไหมเสาต้นนี้มาดูกันว่าพี่โบผูกผ้ากำมะหยี่ไว้ทำอะไร
อืม
คิดว่า เด็กนักเรียนมาอบรมอาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์ตอบว่าไงรู้ไหม
ค่ะ
กลัวป้าแก้วชนหัวเต่า
อันนั้นถูกข้อสิบมีสิบข้อ
มีสิบข้อถูกหนึ่งในสิบอันนี้อยากรู้ว่าพี่โบผูกผ้ากำมะหยี่ไว้ทำอะไร ให้ดูจากต้นอื่นที่พี่โบใช้ประโยชน์แล้ว ลองดูจากต้นอื่นที่พี่โบใช้ประโยชน์แล้วสิ
ไอ้ต้นไม้มันไต่ได้ด้วย
เนี่ยนะต้นไม้เลื้อยเลย
อืม
ให้ต้นไม้ตอบ
พี่โบบอกมันจะมายืนทิ้งยืนขว้างไม่ได้ มันต้องทำประโยชน์ให้กูด้วย
ต้องทำงาน
อ่า
ต้องทำงาน
มือต้องทำงาน
ถ้าเป็นถ้าเป็นเหล็กนี่มันไม่ขึ้นเนาะไม่เกาะ
ถ้าเป็นเหล็กไม่ขึ้นนะ
อ๋อ
ต้องทำงานให้กูด้วย อย่ามายืนทิ้งยืนขว้างไม่มีประโยชน์
อ่า
แล้วเป็นเป็นผ้าอะไรที่มันจะปีนขึ้นมาได้ผ้า
เป็นขน
ผ้ากำมะหยี่
ก็มายีธรรมดาเนี่ย
เป็น เป็น
ใช่
นะมันขึ้นแล้ว
ให้มันมีช่องมีขน
ขึ้นแล้วเห็นไหมอะ ดอกเหลืองๆพี่ลองดมดอกเหลืองๆเด็ดใบ เด็ดใบแล้วดม อันนี้เป็นเครื่องเทศอันดับหนึ่งของฝรั่งเศสเลยนะ ความหอมของเขาขยี้ให้ได้กลิ่นแล้วดม ความหอมของเขาเหมือน อันนี้จะเป็นพาสลีย์ที่เราประดับในจานอาหาร แต่ถ้าเป็นใบหยิกแบบเนี้ย
อืม
อ่าพาสลีย์แบบเนี้ย เราจะเอาไว้ซอยแล้วโรย
อืม
ไอ้ถ้าเป็นใบหยิกเราก็จะเอาไว้ประดับหอมไหมที่หนูดมให้ดมครั้งแรก
หอมหอม
อันนี้ชื่อทารากอน
หอมเย็นเลย
ได้ครบยัง
ต้องถ่ายถ่ายให้เจ้าเดีย น้องแก้วบอกว่าของฝรั่งเศสไงเดี๋ยวส่งไป
อะ มีโรสแมรี่แล้ว
ค่ะ
เห็นไหมมีโรสแมรี่ มีออริกาโนดมแล้ว ใบไทม์ดมแล้วพาสลีย์ทารากอนนะ
พารากอน
หลากหลาย
ชื่อพารากอน
ทาทา
แล้วแล้วอันนี้อะครับ
ตรงกลาง
ตรงกลางอันนี้เป็นอันเดียวกัน แต่อันนี้ตัด
อ๋อ
ตัดไปปักชำที่อื่น แล้วเดี๋ยวอีกสักพักมันก็จะเริ่มแตกแล้วเห็นไหมคะ
อ๋อ อ๋อ ใช้วิธีตัดแบบนี้เลย
ถาม แล้วงอกไหมงอกใหม่ไหมเริ่มจะงามเนี่ย อันนี้ก็คือเพิ่งตัดไปนี่คือล็อตที่ที่เพิ่งขึ้นมาแล้วสูงได้ขนาดนี้ อ่า เห็นด้านหลังไหมด้านหลังในบนกระบะ อันนั้นแบบเหมือนเริ่มจะแก่แล้ว
พวกนั้น
อันนี้เราจะตัดเรื่อยๆ เพราะว่าเชฟเขาต้องมาตัดไปทำอาหาร
แล้วเราเราเอาไปทำอะไรเอ่ยทำเป็น
อันนี้จะอยู่ใน
เครื่อง
สปาเกตตี้
เครื่องหอมกิน
อันนี้อยู่ในอาหารเราสปาเกตตี้ Black Pearl
ส่งไปตามโรงแรมเหรอ
ยังตอนนี้ยัง ตอนนี้ที่นี่มีทุกอย่างยกเว้นรายได้
อ๋อ
เพราะว่าห้องทดลอง
แล้วเราตัดตัดเสร็จแล้วเราจะไป
ไปปักชำเฉยๆ
เหรอก็เริ่มต้นขยายไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ ใช่ขยายไปเรื่อยๆ แต่ว่าอนาคตข้างหน้าพี่โบจะมีทีมงานที่เป็นการตลาดอะส่งผักพวกเนี้ยออกไปช่วยเอารายได้เข้ามาให้หน่อย
เข้ามาอีกทีหนึ่ง ก็ก็ตรงเนี้ย มูลค่าตรงนี้ส่งไปสยามพารากอนก็หลายตังค์แล้วอะ
ใช่ไหมก็ยังเรายังไม่มีทีมงานที่จะ
ฝ่ายการ
บริหารตรงนี้
ใช่ใช่
ฝ่ายการตลาด
เขาก็เลยเอากันเป็นห้องทดลองของเขาสองคนผัวเมียไปเรื่อยๆ
อืม
ป้าแก้วถามเรื่องดินหน่อย
เขาไปเอาที่อื่นมาโปะตรงนี้
ฮะ
ถามเรื่องดินปลูกครับ
ดินปลูกที่นี่เราใช้สูตรเดียวเลย
ครับ
เนื่องจากว่าเขาไม่อยากยุ่งวุ่นวายหลายสูตรหลายดิน
ครับ
ดินสามถุงร้อยผสมปุ๋ยคอก วัดค่า pH ก่อนนะ อย่าให้ค่าเป็นกรดเป็นด่างเกินไป มันจะมีเครื่องวัดที่ทิ่มลงไปในดินอ่ะ
ไม่ควรให้เกินเท่าไหร่
อ่าหนูไม่แน่ใจว่าค่ากลางคือเจ็ดไหมอ่า เสร็จแล้วเราก็ลงต้นกล้าปกคลุมด้วยหญ้าฟางจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะเก้าไร่อันนี้ก็โซลาร์เซลล์แผงเราอยู่ไหนขยายไปเลยค่าไฟสูงกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อันนี้ต้องครึ่งคาเฟ่ทำไมยังครึ่งครึ่งคาเฟ่มีเครื่องกาแฟสด กับมีห้องแอร์ เราก็เลยต้องพึ่งไฟหลวงครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปจบกันที่สะพานสะพานลอย
เราจบแล้วเหรอ
นึกว่าจะจบกันที่กาแฟ
แล้วเหรอ ยังไม่ได้พาเดินเลยนี่หนูพาเดินย้อนกลับมาแล้วเนี่ย
ร้อน
ร้อนใช่ไหมข้างในยิ่งร้อนกว่า
แผงไฟโซลาร์เซลล์แผงหนึ่งมีกี่แผงเล็กหรือว่าเป็นแผงย่อยที่ว่าสามพันนี่เป็นแผงขนาดไหน
แผงใหญ่เลยแผงใหญ่อย่างอย่างที่
นะที่เห็นอยู่แต่ว่าตรงนี้นี่มี
ใช่
ตรงนี้ก็เหมือนกับ
แผงเล็ก
เราแผงเล็กเออเล็กน้อยมาก
อะไรนะตัวอะไรชัยพัฒนา
อยากรู้ว่าน้ำจากสามไร่เข้ามาจาก
พัดลมปั่นน้ำเข้าออกซิเจนชัยพัฒนา โอ้โหครบสูตรอันเนี้ยจุดเด่นเลยนะ ใครๆก็รู้ ของในหลวง
เห็นสะพานไหมคะสะพานนี้เป็นสะพานลอย
สะพานลอย
อยากรู้ว่าสะพานลอยเราทำมาจากอะไร
ลอยจริงๆ ลองไปเดินดู
มองเลยลงไปห้าเซน
อืม
มองเลยลงไปห้าเซนเป็นอะไร เป็นโฟม
โอ้
เป็นโฟมที่หนาแค่ไหน สามสิบเซน
อืมเหรอ
ยาวเท่าไหร่หกเมตร ต่อกันสองแผ่น แล้วเราฉาบหน้าด้วยซีเมนต์อีกห้าเซน ปักหลักมีปักหลักด้วยเสาสองเสาไม่ให้เคลื่อนที่ไปไหน แล้วก็มีบานพับขึ้นลงแทนระดับน้ำแทนโป๊ะ
อ๋อโอ้โห
นะ แค่นี้ อันนี้รับน้ำหนัก
ขึ้นไปเดินขย่มขย่มได้ป่ะ
ได้ไปเด็กไปหนูก็ต้องการให้ให้เดินขยมค่ะ ตอนนี้ลงกำลังดีเลยเมื่อกี้แดดแรงไงหนูก็เลยไม่อยากลง
อ๋อ
อ่ะโยกโยกให้หนูหน่อยโยก
โยกเลยนะ
โยกเยกเออโอ้โห
นะอันแน่ว้าว
นะ
โยกได้ด้วย
อ่า
แต่ก็โปะซีเมนต์ข้างบนไว้ส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง
อีกห้าเซนมีปักหลักด้วยเสาเสา
อืม
แล้วน้ำน้ำขึ้นอ่ะ
น้ำ
มันจะไม่ดัน
มันก็ลอยขึ้นมา
อ๋อมันขึ้นมาทั้งอันเลย
อ๋อเยีย
ใช่ มันนี่ไงมันเป็นมันเป็นโป๊ะ
ตัว
จะมีไม้พาดแทนโป๊ะขึ้นลงตามระดับ
อ๋อโอเค
สามารถที่จะ
น้ำ
อ๋อ
เมื่อไหร่จำได้ไหมที่หนูบอกว่า ถ้าหน้าฝนน้ำจะ
ใช่ใช่
ห้องตรงนั้นจะเป็นระบายรอตรงนี้มารอระบาย
รอระบาย
น้ำจะออกที่ท่อสีฟ้าที่หันหน้ามาทางเนี้ย
อืมอืม อืม
อ่า น้ำจะออกมาทางนี้ หลายชั่วโมง ไม่หยุดตกสักที ระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ
ตอนนี้ก็จะ
ปิ่มถึงหัวไม้ไผ่ เห็นหัวไม้ไผ่แล้วไหม
อืมอืม อืม
น้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเมื่อไหร่น้ำปิ่มถึงหัวไม้ไผ่คืออีกนิดเดียวจะเข้าคาเฟ่ เราจะมีท่อสีดำ
ดึงออกเลย
ท่อสีดำเพื่อดึงน้ำลงท่อระบายน้ำของทางการ
อืม
นะอ่ะ
ป้องกันไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ แล้วถ้าเป็นหน้าแล้งน้ำที่จากสามไร่ของพี่โบอยู่ไหน ถ้ามองทะลุต้นสนลงไปจะเห็นต้นยูคาสองต้นนั้น
อืม
ที่มีรั้วระแนง
อืมอืม
นั่นคือพื้นที่สามไร่ของพี่โบ
อ่า ที่จะไปปล่อยลงตรงนั้นเลย
นะ อ่า ถ้าสามไร่ถ้าเป็นหน้าแล้งหรือทุกวันนี้จะไปลงกลางฟาร์ม แต่ถ้าเป็นเมื่อหน้าฝนเมื่อไหร่ น้ำด้านในเยอะแล้ว น้ำจะถูกเปลี่ยนลงที่ท่อสีสีดำเห็นไหมที่ยื่นออกมาเนี่ย ยื่นออกมาสองเมตรเนี่ยอ่า
อืมอืม อืม
เมตรกว่าเนี่ย ยื่นลงตรงนี้ แล้วพี่โบใช้ศาสตร์ในหลวงที่หนูบอกไปแล้ว เรื่องการบริหารคน เอาคนไม่ดีผสมรวมกับคนดี เอาน้ำไม่ดีผสมรวมกับน้ำดี กลายเป็นน้ำดีแล้วดึงกลับไปใช้ใหม่นะนั่นนั้นเอง
ให้มัน อืม
นี่มาดูเรื่องสะพาน สะพานนี้พี่โบให้ชื่อว่าสะพานแห่งแรงบันดาลใจ
อืม
สะพานแห่งแรงบันดาลใจมาดูปลายทางฝั่งนู้น ปลายทางสะพานฝั่งนู้นเป็นตัวแทนของความฝัน
อืม
จินตนาการอุดมการณ์
อืม
ปลายทางสะพานฝั่งนี้เป็นตัวแทนของความสำเร็จ ตรงกลางสะพานจะเชื่อมด้วยคำว่าอะไรความฝันจินตนาการอุดมการณ์กับความสำเร็จ ตรงกลางจะเชื่อมด้วยคำว่าอะไร
ทำจริง
Action
action ลงมือทำเห็นไหม
ทำจริงๆ
ตอบอะไรนะถูกทุกข้ออ่า
ถูกทุกข้อ
ๆ
อ่า ที่ตอบมาถูกทุกข้อ ฝันเราจะเป็นจริงได้เราต้องลงมือทำเพราะฉะนั้นตัวแทนสะพานเก้าไร่ตรงนี้เป็นตัวแทนของกลางสะพาน เป็นตัวแทนของการลงมือทำเพื่อฝันที่หนึ่งพันไร่ของพี่โบ
อืม โอ
นะ
้
แค่นั้น
เดี๋ยวก็จะทดลองแค่หกปีก็จะไปทำพันไร่ตรงนู้นเลย
จริง ๆ แล้วอ่ะเขาต่อสัญญาให้เราสามปี
เก้าปี
พี่โบยอมต่อ เพราะว่าบางคนเพิ่งจะมารู้จักเรา บางคนยังอยากจะเข้ามาศึกษาเข้ามาหาความรู้ พี่โบยอมต่อสี่หกสัญญาเช่าหกผ่านไปสี่สี่ปีนี้พี่โบถือว่าเขาประสบความสำเร็จ
อืม
ขยายสเกลไปพันไร่ได้แล้ว แต่เขายอมต่อเพราะว่าบางคนเขาอยากจะเข้ามาศึกษาหาแรงบันดาลใจพวกนี้
มีหัวใจเป็นครู
เป็นการ กระซิบในเมือง ตะโกนในป่าไม่มีใครได้ยิน ต้องเข้ามาในกระซิบในเมืองก่อนนะ
อืม
พี่โบบอกว่าการเข้ามาที่ฟาร์มเรา ถ้าเป็นระดับนายกรัฐมนตรีมีเงินร้อยล้านพันล้านเข้ามา ช่วยถอดหัวโขนกองไว้ข้างนอกก่อน แล้วเข้ามาหาพี่โบในฐานะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง
อืมอืม
พี่โบเห็นสไตล์พี่โบพกมีดพี่โบบอกว่าไม่ชอบมานั่งแบบว่าเออท่านครับท่านครับอย่างเงี้ยเครียดเกรงตัวเอง ขอเข้ามาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องได้ไหม กับสี่ประเภทที่เข้ามาในนี้มีอะไรบ้าง ประเภทแรก พี่เป็นช่างอุ้ยเข้าไปเห็นเนี่ยต่อแบบเนี้ยอุ้ยผมต่อเป็นได้หมดแหละ กับพี่เป็นเรื่องการเกษตรเพราะปลูกพวกนี้อุ้ยผมปลูกมาหมดแล้ว พี่มาเอาเก้าไร่ตรงเนี้ย มาหาแรงบันดาลใจแล้วเอากลับไปทำเองเลยก๊อปปี้ทุกอย่างได้หมดเอากลับไปทำเอง มีพี่โบไว้แค่เป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำคุยกันกับประเภทที่สองคืออะไรทำเองได้พี่เอาไปทำเอง อันไหนทำเองไม่ได้ พี่ติดต่อพี่โบนะอันไหนให้พี่โบช่วยบอกพี่โบกับประเภทที่สามคืออะไร มีเงิน
อืม
มีที่แต่ไม่มีแรงทำไม่ไหวแล้ว
ให้เราไปช่วย
พี่ครับ ผมพี่โบครับผมอยากตื่นมาแล้วมีฟาร์มเลย ไปในนิมิตฟาร์มให้ผมหน่อย ช่วงนี้จะเป็นแบบนี้เยอะเพราะว่าอะไร ภาษีที่ดินว่างเปล่า ตอนนี้ภาษีที่ดินว่างเปล่ากำลังมาแรง ตอนนี้พี่โบก็ไม่อยู่ ต้องไปดูที่ดูทางดู
หลายๆจุด
ออกแบบฟาร์มให้เขานะกับประเภทที่สี่อ๋อ ความรู้ฉันไม่ต้องการ ฉันจะมาถ่ายรูป ฉันจะกินอาหาร ฉันจะมาเซลฟี่ไลฟ์สด ได้หมด แล้วแต่จะเข้ามานะหาพี่โบในฐานะแบบไหนได้หมดเลยนะอ่า
มิติไหน
ตอนนี้ชุด อบรมอบรมเรื่องการออกแบบฟาร์ม ออกแบบฟาร์มพื้นที่ อันนี้จะเปิดล็อตใหม่หลังสงกรานต์ประมาณเท่าไหร่ยี่สี่ยี่ห้าไหมเขาเริ่มจองกันเข้ามาแล้วนะล็อตแรกตั้งแต่อบรมกันไปที่จะออกแบบฟาร์มแล้วไปทำเองได้เลยอะ่ะ มีพิมพ์เขียวให้เลยอะ่ะ อันนั้นจบไปละพอจบปุ๊บล็อตต่อไปรีบขอจองกันเลยไป
อันนี้ดูกำหนดการต่างๆในเฟซบุ๊กใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่ค่ะใช่ติดตาม
อยู่ใน Facebook Rescue
จำใช่ หนึ่งพันไร่ของพี่โบหนูบอกไปอย่างหนึ่งพันไร่ของพี่โบพี่โบจะทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียแล้วยกให้แผ่นดิน
จังหวัดอะไรครับ
โคราช
โคราชอ๋อ
สีคิ้วโคราชทำไมถึงยกให้แผ่นดิน
จุดจุดสี่มุมเมืองพอดีเลย ดี
นะถ้าใครอยากเข้าหนึ่งพันไร่ของพี่โบคือต้องมีบัตรผ่านประตู บัตรผ่านประตูของพี่โบคืออะไร Facebook Rescue Farm กดเข้าไปยัง กดถูกใจกันยัง ติดตามกันยัง การติดตามใน Facebook นั้นถือว่าเป็นเพื่อนกับพี่โบ นั่นถือว่าเป็นบัตรผ่านประตูเข้าหนึ่งพันไร่ ถ้าจะเข้าวันนี้เพิ่งจะไปกดเข้านะวันเนี้ยพี่โบไม่ให้เข้า ถือว่าไม่ให้เกียรติกัน ไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาสักระยะหนึ่ง
อืมอืม
อ่า ให้กดถูกใจกันตั้งแต่ตอนนี้ แล้วเดี๋ยวอนาคตเราไปเข้าศูนย์การเรียนรู้ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียบางคนถามว่าหนึ่งพันไร่ทำไมไม่ยกให้ลูก พี่โบมองว่า ลูกไม่เอาสองคน ถ้าลูกไม่เอา ไม่เกินสามชั่วอายุคนมึงก็ขายของกูหมด แกเลยเลือกที่จะเก็บไว้แค่ยี่สิบสามสิบไร่พอให้ได้ใช้ชีวิต slow life จริงๆแล้วที่เหลือทำเป็นศูนย์การเรียนรู้แล้วยกให้แผ่นดินไปเลย
ส่วนกลาง
แบบนั้นดีกว่านะแค่นั้นเอง
เรียกว่าอุทิศให้กับสังคม
อันนี้ ใช่ อันนี้เมฆบังดูพัดลมเรา
อืม
อ่อนเชียร์นะแค่นั้นเอง อันนี้หนูขอภาพกลุ่มสามคนตรงนี้หน่อยเดี๋ยว
น่าประทับใจเนาะคุณแก้วนี่พูดได้แบบยอดเยี่ยมเลยนะ
อ่าหนึ่งสองโอเคอีกรูปหนึ่งกดไลค์โอเค